เรื่อง Upside เนี่ยก็เรามีแนวทางในการที่จะขยายธุรกิจของเราเนี่ย ทั้งแบบที่เป็น Organic Growth แล้วก็การสร้าง New S Curve ใหม่ๆ โดยใช้เงินลงทุนจากเรื่อง IPO ครับตัว Organic เนี่ยตัวธุรกิจที่เป็นเรื่องของตัว Cloud นะครับเราก็จะใช้เงิน IPO เนี่ยประมาณสัก 60 ล้านไปลงทุนในปี 67 ตัว T-Cloud Gen 3 จะเป็นการลงทุนในปีนี้นะครับแล้วก็จะเริ่มรับรู้รายได้จากโครงการ T-Cloud Gen 3 เป็นในปีหน้า ดังนั้น Upside ข้อที่ 1 ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวอัตราเปอร์เซ็นต์ Gross Profit Margin รายได้จากการให้บริการโดยเฉพาะตัว T-Cloud Gen ที่ 3 เนี่ยจะมีอัตราที่ สูงขึ้นครับแล้วก็ธุรกิจที่การขายฮาร์ดแวร์กับตัว Cyber Security เนี่ยก็จะมีการเติบโตไปตามอุตสาหกรรมตามการใช้งบประมาณของลูกค้าตามปกติ ครับแล้วก็ upside อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะนำเงินเนี่ยไปลงทุนในกิจการที่ เกี่ยวเนื่อง ครับก็เป็นการไป acquire ของธุรกิจที่มีศักยภาพเข้ามาในกลุ่มอันนี้ก็เป็นการเติบโตในทางลัดในอีกส่วนหนึ่งครับ ทิศทางเราชัดเจนนะครับว่าจะเติบโตรายได้จากการให้บริการโดยเฉพาะรายได้ที่เป็นลักษณะของ ประจำสม่ำเสมอหรือรายได้แบบ recurring แล้วเราก็พิสูจน์มาตลอดระยะเวลา 7 ปีที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามั่นใจว่าในส่วนของการให้บริการเนี่ยจะมีการเติบโตไปอีกมากโดยเฉพาะรายได้ที่เป็นลักษณะแบบ recurring ครับ ในการที่จะ IPO ครั้งนี้เนี่ยจะมีการ dilution ผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ยลงไป 37.5% ทั้งตัวผมทั้งทีม co-founder แล้วก็ Next ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ทุกคนถูก dilution effect ลงไปในสัดส่วนที่เท่ากันคือ 37.5% ครับแล้วเราก็จะมีผู้ถือหุ้นใหม่ที่เข้ามาที่จะเป็นใช้สิทธิ์ preemptive right ที่เป็นผู้ถือหุ้น Next นะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้น IPO เข้ามาก็จะมีผู้ถือหุ้นใหม่อย่าง EA Mobility นะครับก็เข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นที่สำคัญของเราเพิ่มเติมเข้ามากับผู้ถือหุ้นทางด้าน IPO ด้วยครับ การขับเคลื่อนของธุรกิจ TERA เนี่ยอย่างที่ผมได้เคยให้ข้อมูลกับนักลงทุนทุกท่านไปแล้วว่า เสาเข็มของ TERA มันคือเรื่องของคนที่มีคุณภาพ เรื่องของความเก่งความเป็นมืออาชีพและก็ความมี Service Mind ที่ดี อันนี้ก็คือทำให้ธุรกิจของ TERA เนี่ยเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราโตมาด้วยเงินทุนฐานเงินทุนที่ค่อนข้างต่ำแต่ถัดจากนี้ไปเราได้เงินจากการระดมทุน IPO เข้ามาแล้วนะครับก้อนใหญ่เนี่ยเรามีโครงการที่จะเอาเงินตรงนี้ไปขยายกิจการที่ชัดเจนอยู่แล้วทั้งในรูปของตัว T-Cloud Gen 3 หรือไปลงทุนในกิจการอื่นที่มีศักยภาพแล้วก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทตรงนี้ก็จะเป็น กำลังสำคัญที่จะทำให้เราสามารถเติบโตต่อในอนาคตได้ เรียนว่าผมไม่อยากให้นักลงทุนเลือกเลย นะครับคือหุ้นหลายตัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ growth ก็จะ growth อย่างเดียวนะครับหรือจะมี dividend ก็ dividend อย่างเดียวแต่ไม่ growth นะครับแต่เราอยากให้หุ้นเราเป็นทั้งสองส่วนนะครับคือเป็นทั้ง growth stock ด้วยแล้วก็เป็นทั้ง dividend stock ด้วยซึ่ง dividend เนี่ยผมคิดว่าเรา proven มาด้วยตัวเราเองอยู่แล้ว ตลอดระยะเวลา3ปีที่ผ่านมา เราจ่ายเงินปันผลได้สูงกว่านโยบายที่เราเขียนไว้ที่ 50% ไม่น้อยกว่า 50% ของเงิน กำไรสุทธิเฉพาะกิจการหลังหักสำรองต่างๆและเป็นไปตามข้อบังคับบริษัท ที่ผ่านมา3ปี เราสามารถจะจ่ายเงินปันผลได้เกินกว่านโยบายนี้ครับส่วนของการเป็น growth ก็เป็นความตั้งใจเราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด ครับ เรียนว่าด้วยสถานการณ์ความไม่สงบของโลกนะครับก็ เห็นว่าเริ่มมี Impact อยู่บ้างนะครับในวันนี้ที่หลังจากเปิดสงกรานต์มาก่อนหน้านี้ก็ยังดูโอเคอยู่แต่เรียนว่า หุ้น TERA เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม tech นะครับมีอัตราการเติบโตที่สูงแล้วก็ดูแล้วโอกาสที่จะ Impact จากสถานการณ์นี้น่าจะค่อนข้างต่ำกว่า sector อื่นๆนะครับแล้วก็หุ้นเราเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีตัวฐานะการเงินนะครับแล้วก็ศักยภาพการแข่งขันเนี่ยเรายัง ดีมากนะครับประกอบกับการตั้งราคา IPO ของเราเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามีส่วนลดจากราคาที่ Analyst ทำตัว Research Paper ออกมาค่อนข้างเยอะดังนั้นผมเองก็ ยังไม่มีความเป็นกังวล ในกรณีตรงนี้นะครับ